ผมผิดเองที่ไม่เติมเน็ต ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปไม่เป็น รอบหน้าจะเติมล่วงหน้าไว้สัก 3 ปี ล่าสุดค่ะกลายเป็นประเด็นค่ะพี่น้อง หลังจากป้าแจ๋วใช้ถ้อยคำที่เผ็ดร้อนตอบกลับไปยังชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ด่า ป้าแจ๋วระบุว่าตนเองอยู่ส่วนของตนไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร และตำหนิการที่ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ด่าคนที่ไม่รู้จัก ประเด็นเรื่อง iPad ป้าแจ๋วชี้แจงว่าปัญหาคืออินเทอร์เน็ตหมด วงเล็บเน็ตบ่มี และแนะนำให้คนที่อยากโทรติดไปเติมเน็ต ป้าแจ๋วระบุว่า iPad มีเพียงเครื่องเดียว หากให้หลานเล่นจะมีการแย่งกันจนเด็กร้องไห้ และที่สำคัญคือไม่อยากให้หลานเล่นเกมที่อยู่ในเครื่อง ป้าแจ๋วแสดงความไม่พอใจที่ชาวเน็ตวนเวียนนำเรื่อง iPad มาด่าตั้งแต่วันก่อน โดยตั้งคำถามว่าทำไมถึงต้องสร้างประเด็นนัก ซัดกับชาวเน็ตที่ใช้โปรไฟล์ปลอม ตำหนิกลุ่มคนที่เข้ามาด่าด้วยการใช้โปรไฟล์ปลอมว่าเป็นพวกสมองหมา และล็อกโปรไฟล์เพื่อสร้างเรื่องมาด่าคนอื่น หลังจากนั้นค่ะพี่น้องเอ๋ย ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ ก็ได้โพสต์ลงเฟซบุ๊กส่วนตัวบอกว่า เจอบทเน็ตไม่เติม กูถึงกับไปไม่เป็น โอเคงับเต้า ผมผิดเองที่ไม่เติมเน็ต กราบขออภัยหลายๆ เทื่อหน้าสิเติมไว้ล่วงหน้าจัก 3 ปีดอกครับ เจ้าปี ขอโต้ษเนอเจ้า เติมไว้สัก 3 ปี ว่าซั่นค่ะพี่น้อง ป้าแจ๋วเน็ตบ่มี กรุณาเติมเน็ตด้วยนะ พ่อบิ๊กสิเติมไว้ล่วงหน้าจัก 3 ปีดอกครับ กลายเป็นประเด็นร้อนแรงค่ะพี่น้อง ชาวเน็ต FC ต่างเข้ามาคอมเมนต์ประเด็นนี้ค่ะ บอกว่า งึดที่บ้านบ่มี Wi-Fi หรือคะ บ้านใหญ่โตเงินทองมากมาย หลานไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มี Wi-Fi ใช้เหรอ แล้วสรุปเน็ตบ่มีหรือ iPad มีเกมคะป้า iPad ลูกที่บ้านใช้ Wi-Fi ค่ะ ด่าขนาดนี้ลูกในท้องจะขมวดคิ้วหน้าหักละมั้งยายแค้ว นี่คือคอมเมนต์ของชาวเน็ตค่ะพี่น้องเอ้ย เน็ตบ่มีโทรเบอร์ก็ได้ค่ะ เพิ่นว่านะคะเนาะ ก็เพราะเป็นแบบนี้แหละประเด็นทุกครั้งเขาเลยไม่ใส่ใจเลย เพราะดราม่าไปลงที่เขาตลอดหรือเปล่า เขาถึงยิ่งทำเฉยชาไป ต่อไปก็ไปหาที่หน้าบ้านเลยค่ะ จะได้จบๆ ไปเนาะ แก้ไขปัญหาโดยการเผชิญหน้าไปเลยก็จบ โอ้ยเนาะ หลายแง่หลายมุมจริงๆ ทั้งสองฝ่ายออกความคิดเห็นไม่ถูก ออกทางนี้ก็เข้าข้างทางนั้น ออกทางนั้นก็เข้าข้างทางนี้ เพิ่นว่านะคะเนาะ บ้านหลังใหญ่โตไม่มี Wi-Fi ตาสีตาสาเขายังติดให้ลูกหลานได้คุยกับพ่อแม่ที่ไปทำงานต่างถิ่นเลย มาแต่ไสอีก เว้าให้คนอยากหัวอีกแล้ว เพิ่นว่านะคะเนาะ บางคนก็บอกว่าลบเกมออกแล้วโหลดการ์ตูนที่มีทั้งภาษาอังกฤษ เพราะเด็กเรียนนานาชาติเขาเก่งเรียนรู้ไว พ่อลูกสายเลือดเดียวกัน เขาก็อยากพูดคุยเห็นหน้ากันบ้าง เพราะเขาเป็นสายเลือดเดียวกันจ้า บางคนก็มาคอมเมนต์บอกว่าต่อไปคงต้องจ่ายค่าไฟค่าชาร์จแบตด้วยแล้วเต้า มาต่อไวไฟบ้านข่อยเด้อ ข่อยอยู่คลอง 3 บ้านเพิ่นก็บ่ไกลจากบ้านข่อยเด้อ เพราะเพิ่นพากันมาแต่คลอง 3 มีร้านเหล้าคาเฟ่ ตัดผมเฮ็ดเล็บก็มาแต่คลอง 3 พี้เด้อค่ะเด้อ บ้านหมอลำท็อป 1 ไม่มีไวไฟได้อย่างไร เหมารายปีมันทุกเครือข่ายไปโลดจ้า เติมเน็ตไว้กะสิแบตเมิดอีกละ ลืมชาร์จแบตอีกละค่ะบอส ชาวเน็ตบางคนก็ตั้งคำถามค่ะ บอกว่าเน็ตไม่มีคือเล่นเฟซได้น้อ เพิ่นว่า กล้องวงจรปิดใช้เน็ตประชารัฐติ เรียนมาน้อย ไม่มีความรอบคอบหยังเลย โป๊ะแตกตลอด เพิ่นว่านะคะเนาะ ปล่อยผ่านไหมลูก ทุกคนรู้ว่าบิ๊กรักลูกมากๆ แต่ถ้าเจอแบบนี้ต้องทำใจและปล่อยผ่าน อะไรจะเกิดขึ้นก็ให้มันเกิด อีกไม่กี่ปีน้องๆ ก็เริ่มโตขึ้นแล้ว เขาจะมีความคิดและตัดสินใจได้เอง เมื่อเขาอยากมาหาพ่อแม่ ถ้าเราอยู่นิ่งๆ ไม่สนดราม่าที่พวกเขาโพสต์หรือสร้างขึ้น ก็จะไม่มีใครสนใจพวกเขาอีก อยู่ในส่วนของเรา ครอบครัวของเรา และเซฟโซนของเรา ในอนาคตเฝ้าดูเด็กน้อยอยู่ห่างๆ นะลูกนะ อย่าไปพูดถึงพวกเขาอีกเลย บางคนก็บอกว่าเจ้าต้องรอบคอบกว่านี้เด้อบอสบิ๊ก อย่าให้มีช่องว่างอีก เติมเน็ตไว้เลย 3-5 ปี หรือจนลูกโต ว่าซั่นค่ะพี่น้อง เขาสิโยนความผิดให้เจ้าเด้อบอสบิ๊ก โยนให้ทุกเรื่องเลยเนาะ ทั้งๆ ที่บ้านมีไวไฟ เอา จบที่เราเบาที่สุด เติมรายปีไปเลยพ่อบิ๊ก บางคนก็บอกว่าข้อยขออนุญาตกดสติกเกอร์ขำอย่างเดียวเด้อค่ะเด้อ หมดคำสิเว้า เหตุผลน้ำเน่า ว่าซั่นเพิ่นว่านะคะเนาะ ผู้กำกับใหญ่เพิ่นว่านะคะเนาะ แถจนถลอกหมดและอีพี่เลี้ยง จุดๆๆ เป็นเหตุผลที่ฟังไม่ขึ้นมากค่ะ อารมณ์นี่ขึ้นเลย ปี๊ดเลยจ้า บางคนก็บอกว่าลิ้นไม่มีกระดูกจะตวัดไปทางไหนก็ได้ค่ะบอส ทำใจซะ จะมีเน็ตหรือไม่มีเน็ตก็เอาไปซ่อนค่ะ มันคือข้ออ้าง นี่ล่ะค่ะพี่น้องเอ๋ย ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวก็ได้โพสต์ลง ผมผิดเองที่ไม่เติมเน็ต ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปไม่เป็น รอบหน้าจะเติมล่วงหน้าไว้สัก 3 ปี ว่าซั่นค่ะพี่น้อง โอ้ย นะคะเนาะ ตอนนี้นะคะเนาะ เราอยู่ในโลกยุคไดโนเสาร์เต่าล้านปีเหรอคะ เราไม่ได้อยู่ในกรุงอันแสนศิวิไลซ์เหรอคะ บ้านชาวบ้านเขากันดารอยู่บนดอย เด็กๆ บ้านเขายังมีเน็ตใช้เลยค่ะ โถ ทั้งชีวิตเจ้านารีของข้อยช่างรันทดยิ่งนัก ว่าซั่น นี่คือคอมเมนต์ของชาวเน็ตนะคะเนาะ เขาบ่ให้ใช้ไวไฟเฮือนเขา ฮ่าฮ่าฮ่า ซังจนบ่ให้ใช้ฮอดไวไฟ ว่าซั่นค่ะพี่น้อง เธอจ่ายค่าเลี้ยงดูทุกๆ เดือนนะบอสบิ๊ก อย่าไปจ่ายอะไรซ้ำซ้อนกับคนพวกนี้ ขนาดพี่เลี้ยงที่เธอเรียกน้องบิ๊กน้องบิ๊กทุกคำ เมื่อวานบอกว่าเธอไม่จ่ายเงินเดือนเขา ฉันงงกับคนพวกนี้ เธอหาทิ้งไว้ให้เป็นร้อยๆ ล้าน แถมไม่ฟ้องแบ่งด้วยก็ไม่ใช่ เธออยากให้เขาเอาไว้เลี้ยงลูกเธอเหรอ แล้วพวกเขาถ่ายคลิปลูกเธอเดือนๆ ได้กันตั้งเท่าไหร่ บางอย่างเธอต้องเบรกบ้าง อย่าไปตามเกมพวกมันเด้อ ไปบ่เป็นเลยค่ะที่นี่เด้อ เพิ่นว่านะคะเนาะ เหตุผลอ้างสำมะปี อ้างว่าซั่น คันซังพ่อเขาก็บอกตรงๆ โลด ประกาศเป็นศัตรูกันอย่างชัดเจน เงินก็บ่ต้องส่งมา อันนี้เฮ็ดให้แต่เจ้าคิดต่อว่าสิได้พ้อลูกจั่งซั้นจั่งซี้ สุดท้ายก็บ่พ้อ ขอโทษหลายๆ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่พิมพ์แบบนี้ มันหลายเทื่อแล้ว ซั้นเด้ อดบ่ได้อีหลี เซาๆ อย่าอ้างสำมะปี โทรมาหาเขาโลดว่าซังเขาเด้อ ตัดขาดกันว่าเสีย ข้อยสูนแทนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ นี่คือคอมเมนต์ของชาวเน็ตเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่แหละค่ะพี่น้องเอ๋ย ป้าแจ๋วใช้ถ้อยคำที่เผ็ดร้อนตอบโต้กับชาวเน็ตที่มาคอมเมนต์ด่า ประเด็นเรื่อง iPad ป้าแจ๋วชี้แจงว่าปัญหาคืออินเทอร์เน็ตหมด เน็ตบ่มีว่าซั่นค่ะพี่น้อง มีความคิดเห็นจั่งใดสามารถคอมเมนต์เข้ามาฟังใต้คลิปได้เด้อ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาพี่น้องไปก่อน เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ